สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง F A Y N W K เหมือนเดิมนะคะ วันนี้ยังอยู่ที่การขุดสระเป็นวันที่สามแล้วเว้ย ตกแล้วพี่น้อง ขุดสระเป็นวันที่สามก็ยังไม่เสร็จนะคะ ขนาดเอารถใหญ่ก็บ่เขาพี่น้องเดี๋ยวรถน้อยค่อยๆถอยหนูรออยู่ตรงนั้น ตรงนี้มีน้ำด้วยน้ำออกพี่น้องมีน้ำออกสองสามหม่องพู้นแล้ว เราก็ถอยๆขึ้นไปอย่างนี้นะคะทุกคน นี่ ตอนนั้นมันไม่ลึกเราต้องทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าเรามีปัญหากับดินมากเหลือเกิน พี่น้องสามุเจ้าเป็นแบบนี้บ่เนี่ย เป็นหินคือสาข่อยบ่แห้งใดเหรอขุดก็บ่ได้พี่น้องแกนค่ะแกนเนี่ยพี่น้องเอ้ยถ้าเป็นสาปกติก็น่าสิแล้วแล้วเด้ตอนนี้เหลืออีกประมาณครึ่งทางก็จะเสร็จแล้วนะคะทุกคนแดดร้อนมาก ดื้อ มีเด็กดื้อตามมา ดูดู พี่น้อง หมาขี้ดื้อ เฮ้อ เฮ้อ มาแต่ใสกัน ว้าย โอ้ย อีหนึ่งไปใส่บะเนี่ย ฮะ เป็นหยังคือมาแบบนี้ฮะ
อยู่เฮีย
เฮ้ย ชาเขียว
ได้สีขังไว้
หิวน้ำเด้บัดนี้พามันลงไปกินอยู่สาเลยไอ้ ลงไปกินน้ำแลนมาจนมาเมื่อยนั่นน่ะ นั่น ไปลงไปน้ำไอ้โม ลงไปกินอยู่สา เตลงชาเขียวลงไปพุ่นน่ะน้ำอยู่พุ่นน่ะ หิวเนาะ หิวน้ำแห้งเลยพี่น้องแลนมาตั้งแต่ทางพุ่นน่ะ แห้งเสียเลยบาดนี้ ดูฮะดูผลงานดูผลงานหมาน้อย หมาน้อยหมาใหญ่ แลนมาแต่ถนนใหญ่พุ่นน่ะ สิตายน้ำบัดนี้ โอ้ยเนาะ ตอนนี้เราก็ได้ ดินภูเขาเต็มไปหมดแล้วนะคะทุกคน ขุดมาจากสา ตรงนี้ ซึ่งขุดกับว่าขั้นได้แล้วดี นี่เราก็จะได้เป็นกองกองแบบนี้แล้ว สิได้เรียกหินออกเด้บัดนี้พี่น้อง เป็นธุระอีกละข่อย สิได้เรียกหินออก มันสาหมู่เจ้ามันมีหินคือสาตุข่อยบ่เดี๋ยวนี้ให้ถามดู ป๊าด เป็นหินเลยพี่น้อง โอ้สุดยอด ปลายเผาเลย อืม ขุดด้วยความพยายามสูง เพราะว่ารถแมคโครเรามันเป็นรถแมคโครเล็ก ขุดเจาะบ่ดีคือแมคโครใหญ่เลยพี่น้อง ขุดสั้น รอบนึงแล้ว เฮ็ดทางลงมา ขุด รอบสองสั้นที่สองลงไปอีก ประมาณเมตรกว่าสองเมตรนี่แหละ เพราะว่ามันต้องค่อยๆไปเฮ็ด ค่อยๆเฮ็ดไปมันเถาะ อันนี้สองมื้อได้ได้ขึ้นมาได้ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง มื้อนี้มื้อที่สองในการขุดหม้องรอบที่สอง เป็นขุดขุดสระนี่เป็นมื้อนี้มื้อที่สาม ดินภูเขาไฟข่อย โอ้ย ดินภูเขา ดินโพนนี่เองนะพี่น้อง ดินโพน